ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เอามาดูเรื่องของคุณยายวัย เจ็ดสิบสอง นะคะที่บ้านพังค่ะ อันนี้ก็เป็นประเด็นกับทางวัดเหมือนกันนะคะ ที่เขามีการถมที่เอามาติดตามกันค่ะ อันนี้คือกรณีของนางประหยัดสุขสว่างหรือว่ายายหมูอายุ เจ็ดสิบสอง ปีนะคะ เมื่อวานเราเล่าไปละ เอ่อ เป็นชาวบ้านในจังหวัดนนทบุรี คือเอาเชือกปีนขึ้นไปอยู่บนยอดต้นมะขามขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ในซอยบางภูมิพัฒนาถนนชัยพฤกษ์ค่ะ อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี คือขึ้นไปเนี่ยบอกว่าอยากจะผูกคอตายประชดค่ะ ที่พระครูวินัยธรวิชัย เจ้าอาวาสวัดปากคลองพระอุดม สั่งให้ผู้รับเหมาเอาดินมาถมบริเวณบ้านจนทำให้ตัวบ้านทรุด วันนี้นะคะ คุณภูมินทร์สารสมบูรณ์ค่ะ ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปคุยกับยายหมู บอกว่าหลังจากที่เจ้าอาวาสเนี่ยให้ผู้รับเหมาเอาดินมาถมใส่ตรงบริเวณบ้าน บ้านพัง ตอนนี้อยู่ไม่ได้ ต้องไปอยู่กับลูกชั่วคราว แล้วที่ผ่านมาเจ้าอาวาสบอกว่าเดี๋ยวจะรับผิดชอบ ตอนนี้ก็เงียบหายไป ยายหมูเนี่ยพาผู้สื่อข่าวไปดูความเสียหายบริเวณรอบบ้านด้วยนะคะ ก็พบว่าบ้านเกิดรอยร้าวเกือบทั้งหลัง ดินที่ถมสไลด์ลงมาทับทั่วพื้นที่บ้าน ดินสไลด์ลงมาใส่เสาใต้ถุนบ้าน รวมถึงกำแพงข้างบ้านจนเต็มพื้นที่ และที่สำคัญตัวโครงสร้างของบ้านตอนนี้เริ่มเอียง จนยายหมูก็เกรงว่าเดี๋ยวจะพังลงมาทับก็เลยทำให้ไม่กล้าอยู่ค่ะ
แต่เขาพูดเพียงแต่ว่ารับผิดชอบให้ไม่มีรายรับรายอะไรบอกว่าเออจะทำให้นะอย่างนั้นอย่างนี้ เขาก็ไม่เคยมามามีคำตอบให้ฉันเดินผ่านมาเนี่ยทุกวันก็จะมีกระจายถามโยมบ้านโยมเป็นยังไงมั่ง นะก็ไม่ถาม เดินไปก็เดินมาก็ไม่เคยถามฉัน
ทางด้านของชาวบ้านอีกคนนึงนะคะ คุณสุพรค่ะ ก็อยู่แถวนี้เหมือนกัน บอกแบบนี้ที่ดินที่ชาวบ้านอยู่เป็นพื้นที่ธรณีสงฆ์ที่ผ่านมาทางเจ้าอาวาสมีการเรียกเก็บค่าเช่าปีละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท แต่ชาวบ้านจ่ายไม่ไหวค่ะ ขอต่อรองมาเหลือปีละ ห้าพัน บาท แต่ทางพระครูวินัยธรวิชัยไม่ยอม จนกระทั่งเมื่อเดือนกรกฎาคมปี หกสาม ก็คือปีที่แล้ว เจ้าอาวาสเนี่ยฟ้องขับไล่ชาวบ้านเลยนะคะ สุดท้ายก็เลยมีการไกล่เกลี่ยกัน ก็ได้ข้อสรุปว่าเอาละชาวบ้านต้องจ่ายค่าเช่าให้วัดเดือนละ หนึ่งพัน บาท จากเดิมเคยเสียค่าเช่าให้วัดเพียงปีละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้น ก็คือว่าจาก หนึ่งพันสองร้อย จะเก็บเขาเอ่อปีละ หมื่นสองพัน อ่ะ
ครับ
ชาวบ้านบอกนะคะว่าการกระทำแบบนี้ก็คล้ายเป็นการบีบให้ชาวบ้านต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นค่ะ
ถ้าน้องดูรอบๆบริเวณที่ผืนนี้ถ้าลำพังถ้าไม่มีผลประโยชน์อ่ะมันก็ไม่น่าจะทำอะไรได้ถูกไหมคะเพราะสุดนี่มันคือแม่น้ำทางข้ามเข้าบ้านชาวบ้านแล้วไง แต่ถ้ารวมเป็นผืนเดียวเพราะมันเป็นโฉนดผืนเดียว มันตาตอนนี้ถมสูงขนาดนี้นายทุนต้องมีแล้วจริงไหมค่าหน้าดินมันพอสมควรในความคิดของพี่ที่ไม่ได้ว่าโลกสวยขนาดนั้นนะนะพี่ก็ต้องคิดว่ามันต้องมีผลประโยชน์ถ้าจะรวมเป็นแปลงเดียวหมดเนี่ยมันจะงามไหมคะ ด้านข้างติดคลองด้านหน้าติดแม่น้ำเนี่ยงามไหมอืม
ทีมข่าวของเรานะคะสอบถามทางด้านของปลัดอำเภอปากเกร็ดกันบ้างนะคะคุณสุเจตบุญยพักค่ะบอกว่าภายในวันสองวันนี้เดี๋ยวจะนัดเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าเจรจากับเจ้าอาวาสเพื่อหาทางออกเบื้องต้นจากการสอบถามเจ้าอาวาสนะคะบอกว่าวัตถุประสงค์ของการถมดินครั้งนี้เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงามเดี๋ยวพอถมดินเสร็จแล้วเนี่ยวัดจะไปซ่อมแซมบ้านให้กับยายหมูทันทีแต่ระหว่างนี้ขอให้ยายหมูไปอาศัยอยู่กับญาติชั่วคราวก่อนค่ะ
ครับสำหรับแนวทางการแก้ไขนะครับ ตอนนี้ก็ประสานกับทางอบต.คลองพระอุดมนะครับ ก็ เราจะเข้าไปคุยกับพระนะครับ ก็จะเป็นคนกลางให้นะครับ ก็จะเข้าไปขอความชัดเจนว่าทางวัดเนี่ยจะถมดินลักษณะไหนจะจัดภูมิทัศน์อย่างไรนะครับ เมื่อวานผมก็มีโอกาสเจอเจอกับเจ้าอาวาสนะครับ เจ้าอาวาสก็รับปากบอกว่าเดี๋ยวถมดินเสร็จแล้วแกจะทำการซ่อมแซมบ้านให้นะครับ
คุณสุเจตบอกนะคะเบื้องต้นเนี่ยก็แนะนำให้ยายหมูเข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วก็จากนี้จะประสานให้สภาวิศวกรเข้าตรวจสอบความมั่นคงของตัวบ้านด้วยส่วนความเคลื่อนไหวทางฝั่งของวัดนะคะทีมข่าวก็ติดต่อไปอยากจะพูดคุยกับเจ้าอาวาสแต่ว่าท่านเนี่ยปฏิเสธนะคะการให้สัมภาษณ์ใดๆแจ้งค่ะบอกว่าเดี๋ยวจะขอพูดรอบเดียวเมื่อมีตำรวจอยู่เป็นพยานเท่านั้นก็เลยคาดว่าทางวัดอาจจะมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวเร็วๆนี้ค่ะ
ครับสำหรับแนวทาง
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ